นิทานอีสปเรื่อง ชาวนากับกิ่งไม้ ขณะที่ชาวนาคนหนึ่งกำลังเดินไปทำงานที่ท้องนา อยู่ๆเขาก็เดินไปชนกับกิ่งไม้อย่างจังจนหัวบวมแดง เขาร้องด้วยความเจ็บปวดพร้อมทั้งโทษว่า กิ่งไม้นี่มันช่างเกาะแกะเสียจริงๆ เลย วันหนึ่งต่อมาเขาก็เดินผ่านทางเดิมอีกครั้งและชนกับต้นไม้อีกครั้ง ชาวนาจึงพานใส่กิ่งไม้ว่า เจ้าก็ไม่รู้ เจ้าก็รู้ว่าเราจะเดินผ่านทางนี้ทำไมเจ้าไม่หลบเรา กิ่งไม้ก็ตอบว่า เราก็อยู่ของเราเช่นนี้ทุกวัน เจ้านั่นแหละไม่รู้จักระวัง ชาวนาโมโหมากจึงตัดกิ่งไม้นั้นทันที ทีนี้ก็ไม่ต้องเจ็บตัวอีกต่อไปเขาพูดจะเดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนพาลมักชอบหาเรื่องคนอื่นเสมอ